พี่ครับ พี่เป็นผู้เสียหายที่อยู่ห้องนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วคืนเกิดเหตุมันเกิดยังไงขึ้นครับพี่ช่วงประมาณกี่โมงฮะ
ที่ดูในกล้องก็ประมาณตีสองกว่า
ครับ ถ้าถ้ายังไม่เห็นกล้องก่อนหน้านี้พี่รู้ไหมว่ามันเกิดผิดปกติอะไรขึ้นในบ้าน
ๆมาไอจะรู้ตอนเช้าแล้วอ่ะจะมาเก็บผ้าพอดีไม้แขวนตัวเนี้ย
ครับ
ไม้แขวนตัวเนี้ยจะอยู่ข้างล่างอยู่ตรงนู้นเลย
ครับ ครับ
แล้วก็เสื้อผ้าที่ตากตรงเนี้ยก็จะมากองอยู่ตรงนี้
พี่ตากอะไรไว้ฮะ
ตรงนี้จะเป็นกางเกงในผู้ชาย
อ่า
อ่า แล้วเสื้อผ้าเราก็แขวนไอ้ไม้แขวนเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนตรงนี้
ครับ
แต่มันตอนเช้ามันไปอยู่ข้างล่างฝั่งนู้น
พี่ก็เลยผิดสังเกต
ใช่แล้วกางเกงมันเป็นกางเกงที่ทำงานไง
ครับ
วันนี้มันหายไปตัวหนึ่งก็เลยเอ๊ะทำไมเสื้อผ้าหายก็เลยดู กางเกงในก็มากองอยู่นี่หมดเลย
แล้วคนร้ายเอาอะไรไปครับพี่
มีกางเกงทำงานกับกางเกงในผู้ชาย
เกงในผู้ชาย เกงทำงานผู้ชายหรือเกงในผู้หญิงเกงทำงานผู้หญิงฮะ
ใช่ กางเกงของพี่เองผู้หญิง
เกงทำงานผู้อ๋อเกงเกงในผู้หญิง
สีดำค่ะ
ครับ
ของของของห้องนู้นจะเป็นกางเกงใส่นอนของผู้หญิง
แล้วในเบื้องต้นจาก เกงใส่นอนผู้หญิง
ใช่
ครับแล้วจากที่พี่ดูกล้องวงจรปิดแล้วคนร้ายลักษณะยังไงครับพี่
เป็นผู้ชายผม ไม่ตัวไม่ใหญ่อ่ะตัวเล็กๆปั่นจักรยานใส่หมวก
ครับ อือฮึ
ใส่แมส
เขาอยู่แถวนี้ไหมพี่เคยเห็นแถวนี้ไหมครับ
ไม่ไม่คุ้นหน้าไม่ไม่คุ้นอ่ะ
ไม่คุ้นเลยเหรอครับ
จ้ะ
แล้วในกรณีที่มีคนร้ายมาก่อเหตุลักษณะอย่างเงี้ยไม่ว่าจะขโมยของส่วนตัวหรืออะไรเงี้ยพี่รู้สึกยังไงครับในกรณีพี่เป็นผู้หญิงเนี่ย
มันในช่วงนี้นะมันก็เงียบเนาะมันก็กลัวเราส่วนมากเราจะอยู่ห้องคนเดียวไงนี่ก็มีผู้ชายอยู่น้องก็อยู่กับลูกสองคนเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
มันก็ไม่น่าอยู่มันน่ากลัว <laughs> ใช่
น่ากลัว ครับพี่อยากจะฝากถึงเจ้าที่ตำรวจให้ดำเนินการจับคนร้ายรายนี้ยังไงครับ
ถ้าตามได้ก็อยากจะ ให้มีบทลงโทษบ้างก็ได้อะค่ะเพราะว่า
ครับ
มันอันตรายต่อคนรอบข้างเนาะไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปทำอะไรแล้ววันหลังกลับมาเขาจะมาทำอะไรเราอีกหรือเปล่า
ครับ ในมุมมองของพี่ในกรณีที่เขาขโมยของส่วนตัวยังไงพี่คิดว่าเขาเป็นยังไงเขาปกติไหม
อืมไม่น่าจะไม่น่าจะปกติ
ไม่น่าจะปกติเนาะ
ใช่
ครับ ก็ยังไงก็ฝากให้เจ้าที่ตำรวจของสภ.นาจอมเทียนใช่ไหมครับพี่แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้กับใครฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ไปแจ้งความค่ะเพราะน้องอีกคนนึงเข้าไปใช่ค่ะ
อ๋อแต่ว่าเขามาดูให้แล้ว ครับ
มีเจ้าหน้าที่เข้ามาสอบถามแล้วค่ะ
ครับพี่ ครับพี่พี่ขอโทษนะฮะพี่ช่วยชี้ตรงจุดที่เกิดเหตุหน่อยเอามือมือข้างโน้นชี้ก็ได้ฮะ อ่าแป๊บนึงนะครับพี่ โทษนะฮะ